เพื่อนๆคะ ผลงานที่ได้จ้าพี่น้องนี่เต็มกะละมังเลยจ้าพี่น้องคะ ก็สิได้อยู่ดอกประมาณจักสามกิโลค่ะพี่น้องคะ นี่ งามๆค่ะพี่น้องเห็ดมีแต่ดอกงามๆจ้าพี่น้องจ้า จ้า เห็ดกินได้อร่อยด้วยเห็ดป่าเกิดเองตามธรรมชาติจ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ ก็ธรรมดาก็มีดอกอันงามแน่ดอกบ่งามแน่เนาะค่ะเนาะถือถุงถือตาอ้อมป่าย่างตามโคกตามเขาค่ะพี่น้องมันก็มีดอกแตกดอกนี่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือถือว่าสวยงามแล้วจ้าพี่น้อง นี่ แม้อยู่บ้านเฮาบ่มีดอกค่ะเห็ดแบบนี้อยู่นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดไอ้คันตาแรนจ้าหรือว่าเฮาเอิ้นง่ายๆว่าเห็ดมันปูล่ะพี่น้องมันคือเห็ดมันปูบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง จ้านี่เห็ดเพิ่นขาเพิ่นคือขาเห็ดปวกเด้อจ้ะพี่น้องเอามาผัดใส่เนยก็แซ่บฝรั่งเพิ่นกินนี่ล่ะค่ะผักที่มีค่าโอ้ยเห็ดที่มีค่าค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเห็ดสีเหลืองเห็ดสีทองจ้าพี่น้องจ้า